จาก EP ที่ 4 EP นั้นอาจจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันนะคะ ตอนนี้เมย์เดินทางมาถึง EP ที่ 10 สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะทุกคน รู้สึก ดีใจที่ตัวเองทำได้มาถึงแบบ เลข 10 ได้นะคะ ก็ การทำ YouTube ค่ะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เมย์ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ challenge ตัวเอง ให้ทำอะไรไป แบบต่อเนื่อง แล้วก็ มันอาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยในสิ่งที่เมย์แชร์นะคะ ก็เป็นช่อง Marysister ช่องนี้ที่ทุกคนจะมาเจอกับเมย์อาจจะ บ่อยหน่อย เพราะว่าพยายามจะให้บ่อยนะคะ พยายามจะให้ตัวเองเนี่ยออกมา โพสต์คลิปวิดีโอผ่าน YouTube นะคะ อย่างนี้ให้ได้บ่อยๆ YouTube ก็ถือเป็นช่องทางที่ ดีเหมือนกันนะคะ ที่ให้เราได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากจะทำ เราอยากจะพูด เราอยากจะแชร์ แล้วก็เหมือนเป็น community หนึ่งให้เราได้เจอกับคนที่เราแบบ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่มาส่งข้อความขอบคุณหากัน ส่งข้อความดีๆหากัน แล้วเมย์ก็มีโอกาสได้ส่ง ของขวัญ ให้กับ คนที่ทักเข้ามาหรือว่าร่วมสนุกในกิจกรรมที่เมย์ โพสต์เอาไว้นะคะ เมย์ดีใจที่ได้ส่งของขวัญให้กับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ โรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ จริงๆแล้วก็อาจจะรวมไปถึงคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจในด้านอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่โรคซึมเศร้าเนาะ EP ก่อนหน้านี้เมย์พูดถึง PMS แล้วก็ PMDD นะคะ ซึ่งที่ต้องพูดถึงเรื่องพวกนี้ ตอนนี้เนี่ยเมย์อยู่ในเส้นทางของการ ใช้ชีวิตเพื่อให้ไปสู่เป้าหมาย ใช้ชีวิตเพื่อแบบ ให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จ รวมไปถึงปลดล็อกตัวเองไปด้วยระหว่างทาง จาก EP ที่ 4 ที่ทุกคนฟังมา วันนี้เมย์ก็ ไม่ได้ปลดล็อกได้แบบ 100% นะคะ มันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงในทุกๆวันค่ะ แต่ว่า เมย์รู้สึกว่าเมย์ไม่กลัวเลย มันมี ช่องทาง มันมีแนวคิด มันมีความรู้อะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถมาปรับใช้กับ ตัวเราได้ โลกใบนี้ที่มันมี โลกออนไลน์ มีเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลความรู้ต่างๆได้ง่าย ไม่ใช่ว่ามันก็จะมีวิธีที่สามารถช่วยเราได้ แต่ต่อให้เรามีวิธีมากมายค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ตระหนักรู้เลยว่าเราเป็นอะไร เราก็อาจจะไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไร เราจะเข้าไปช่วยเหลือตัวเองตรงไหน หรือว่าหยิบข้อตรงไหนมาปรับปรุง หรือว่าเอามาช่วยเยียวยารักษาตัวเราเองนะคะ ก่อนอื่นที่มันสำคัญเลยคือตอนนี้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราเป็นอะไร เหมือนคลิปที่แล้วที่เมย์รู้ว่าโอเคเมย์อาจจะเป็นก็ได้ PMS หรือPMDD ในหลายๆคนนะคะ จริงๆอาจจะไม่เป็นก็ได้ อาจจะเป็นอารมณ์แบบ ของผู้หญิงทั่วไปที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงก่อนมีประจำเดือน แต่การที่เมย์บอกว่าเมย์อาจจะเป็น มันทำให้เมย์รู้สึกว่าโอเค ถ้ามันเป็นอันเนี้ยเราจะมีวิธีรักษาหรือว่ามีวิธีจัดการกับมันยังไง ดังนั้นวันนี้อีกหนึ่งอย่างเลยนอกจาก เป็นสิ่งที่เมย์แชร์ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือPMS หรือว่า PMDD อันนั้นมันสามารถก่อความทุกข์หรือว่าสร้างปัญหาให้กับเราได้ถ้าเราไม่ระวังหรือว่าไม่เตือนคนรอบข้างใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดทุกข์ได้เหมือนกัน ดังนั้นมันก็จะขัดขวางเหมือนกันนะคะ กับการเส้นทางไปสู่ความสำเร็จของเรา ดังนั้นถ้าใครมีความฝันมีเป้าหมาย แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จ ความทุกข์ใจหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา อาจจะมาจากระบบร่างกายของเราเอง อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเคลียร์ไปด้วยเรื่อยๆ ตลอดเส้นทางนี้นะคะ วันนี้สำหรับใครที่ เป็นโรคซึมเศร้า แม่เชื่อว่าคนที่มีอาการที่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นแพนิคหรือเป็นโรคทางด้านจิตใจในเรื่องอื่นๆ ทุกคนมีความฝัน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงโรคซึมคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วกันนะคะ เมย์จะรวมๆว่าเป็นบุคคลที่มี เป็นความทุกข์อะค่ะ เป็นความทุกข์ทางด้านจิตใจ แล้วก็เป็นความทุกข์ทางด้านร่างกายที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้า สำหรับคนที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะ ว่าเป็นโรคซึมเศร้า ก็ บางครั้งมันก็ไม่ได้มาจากสภาพจิตใจของเราอย่างเดียว มันเกี่ยวกับระบบร่างกายของเราด้วย แล้ววันนี้ที่เมย์ตั้งหัวข้อเอาไว้ว่า โรคซึมเศร้า เป้าหมาย แล้วก็ความฝัน มีครั้งหนึ่งเมย์มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเคสเคสหนึ่ง เป็นโรคซึมเศร้า น้องเนี่ยอายุประมาณ 13 แล้วเราก็มีโอกาสได้รับรู้ถึงความฝันเป้าหมายของเขาว่าเขาอยากจะเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นพยาบาล เมย์ก็ได้รู้เลยว่าคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เขาไม่ใช่คนที่ไม่ได้ไม่อยากทำอะไรเลย หรือว่าไม่อยากมีชีวิต เขามีฝัน แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะทำ ดังนั้นเมย์เชื่อว่าทุกคนที่อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ตอนนี้ ก็มีฝัน แล้วก็มีเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ มีหลายคนนะคะที่เป็นไปถึงเป้าหมายสำเร็จและกลายเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มีหลายคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งๆที่เราเองก็เป็นโรคซึมเศร้า แต่วันนี้สิ่งที่เมย์อยากจะมาพูดคือเมย์อยากจะมาชวนทุกคนเนาะ สำหรับใครถ้าเป็นโรคซึมเศร้า มีเป้าหมายมีความฝันอยากประสบความสำเร็จ กลับมาค่ะ กลับมาเคลียร์ตัวเองก่อน กลับมารักษามันก่อน สำหรับใครที่รักษาอยู่แล้วนะคะ ทำดีแล้วค่ะ ทำต่อไป แต่ใครที่ล้มเลิกการรักษา อยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งล้มเลิก กลับไปรักษานะ เพราะว่าการที่เราเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ส่วนหนึ่งโอเค มันเป็นเรื่องของจิตใจ แล้วก็เป็นเรื่องของร่างกายที่เราอาจจะต้องพบคุณหมอ เพื่อที่จะรับยา เพื่อที่จะปรับฮอร์โมนของเราให้อยู่ใน สภาวะแบบ stable เพื่อที่เราจะได้ไปทำกิจกรรมอื่นๆในชีวิตประจำวันได้ เมย์คงไม่ต้องอธิบายลึก ซึ้งถึงอาการของคนเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ คร่าวๆอยู่แล้วว่าเราเป็นโรคที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ทุกคนอาจจะมีการหาข้อมูลหรือว่าสงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า งั้นข้อมูลเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเนี่ยมีเยอะ แต่คนที่เป็นจริงๆนั่นแหละค่ะ จะเข้าใจได้ว่าณเวลาที่เรามีอาการเกิดขึ้น มันจมดิ่งขนาดไหน มันรู้สึกไร้ค่าขนาดไหน มันไม่อยากลุกขึ้นจากที่นอน ขนาดไหน ดังนั้น ความฝันเป้าหมายความสำเร็จ มันยิ่งห่างไกลออกไปแน่นอน ถ้าเราไม่รักษาตรงนี้ก่อนนะคะ หลายคนที่หยุดรักษาจากโรคซึมเศร้า มีหลายสาเหตุมาก นะคะ หนึ่งก็คือ อาจจะไปรักษาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากกินยา ไม่อยากกินยาปฏิชีวนะ จึงไม่ไปรักษาต่อ 2 ที่เจอมานะคะ มีประสบการณ์ไม่ดีกับการไปรักษา ซึ่งข้อนี้เมย์เจอบ่อยมาก มีหลายเคสเลยนะคะทุกคนที่ไปรักษาแล้วเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีในการ ไปโรงพยาบาลหรือการรักษาพยาบาลนะคะ กับ ในสถานที่ต่างๆ แล้วพอเจอประสบการณ์ไม่ดี แล้วเข้าใจว่าณจุดที่เราไปอ่ะ มันคือที่สุดละ พอเราเจอตรงนี้ละ แล้วมันไม่โอเคกับเรา เรารู้สึกว่า ไม่โอเค ก็เลยหยุดการรักษาไม่ไปรักษาต่อ จริงๆแล้วอันนี้เมย์อยากจะบอกว่าการรักษาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจที่ลึกเข้าไปในจิตใจนะคะ เป็นเรื่องที่เราจะต้องหา คนที่ใช่เหมือนกับเราหาแฟนด้วยเหมือนกัน คืออย่างนี้ค่ะทุกคน คุณหมอหรือพยาบาลที่เราไปเจอแล้วเราอาจจะไปเจอประสบการณ์ไม่ดี เราต้องมองว่า โอเค มันมีเรื่องของ จรรยาบรรณวิชาชีพ แล้วก็ แนวทางการให้บริการที่ถูกต้องในรูปแบบต่างๆ แต่อย่าลืมว่าคุณหมอเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่ง คุณพยาบาลก็เป็นคนคนหนึ่ง เขาก็อาจจะมีสภาวะทางจิตใจอะไรบางอย่างเขาที่เกิดขึ้นกับเขาตรงนั้นเนาะ แล้วเขาก็ส่งถึงเรา แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ควรทำ แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมา รับอะไรแบบนี้จากเขาอะนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันเป็นสิ่งที่ เราไปควบคุมเขาไม่ได้เลยนะ แล้วก็ มีหลายเคสที่เจอแบบนี้ จนทำให้เขาไม่อยากจะไปเจอคุณหมอแล้ว ไม่อยากจะไปเจอสถานการณ์แบบนั้นแล้วนะคะ พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย คุณหมออาจจะพูดจาไม่ดี ทำให้เราไม่อยากไปหาเขาแล้ว แล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นวิธีที่เมย์มักจะแนะนำหลายๆเคสเนาะที่ มีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ยนะคะ เมย์ก็จะบอกว่า มันไม่จำเป็น จะต้องมีที่เดียว สำหรับการรักษา บนโลกใบนี้มีโรงพยาบาล มีคุณหมออีกหลายคน แล้วก็มีสถานที่อีกหลายหลายที่เลย ที่สามารถช่วยเหลือแล้วก็มีใจพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะคะ การไป รักษา โรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าอาการทางจิตเวชหลายๆอย่างเนี่ย บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็กระบวนการจริงๆมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเมย์จะมาบอกคร่าวๆนะคะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ให้ไปเป็นแนวทางในการวางแผนเพื่อที่จะช่วยเหลือรักษาตัวเอง หรือว่าพาตัวเองไปรักษาในที่ต่างๆได้นะคะ สำหรับใครที่เป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ทานยาอย่างเดียว อันนี้เนี่ยอาจจะไม่หายหรือไม่เห็นผล 100% นะคะ การเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะต้อง เจอหมอ เจอนักจิตหรือนักจิตบำบัดเพิ่มด้วย เพื่อที่จะรักษา การที่เราเป็นเรื่องทางจิตใจอะค่ะ การไปเจอคุณหมอ 15 นาทีแล้วรับยากลับอะ มันไม่ทำให้หายใช่ไหม ทุกคนอาจจะรู้สึกแบบนั้น แล้วก็สงสัยว่าฉันก็ไปหาหมอแล้วนะ ฉันก็กินยาแล้วนะ ทำไมไม่หาย เหตุผลที่มันไม่หายเนี่ย เรายังไม่ได้ใช้เวลาในการพูดคุย ที่มากพอ คุณหมอในโรงพยาบาลต่างๆ เขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลาที่แบบมากพอนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเรา แล้วก็ อีกหนึ่งวิชาชีพที่ทุกคนจะต้องรู้จักเลยก็คือนักจิตวิทยาที่จำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่จะต้องไปเจอแล้วก็ไปพูดคุยกับเขา เพราะว่าใน section ของการรักษาของนักจิตวิทยาค่ะ เขาก็จะ มี เวลาของเขาอย่างน้อยๆเลยนะคะตอน1เคสเนี่ย ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงในการพูดคุยกัน เรื่องของจิตใจเป็นเรื่องที่ดีฟแล้วก็ลึกลงไปค่ะ มันจะต้องใช้เวลาพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจ ดังนั้นใครที่ไปรักษาโรคซึมเศร้าแต่ยังไม่เคยเจอกระบวนการนี้เลย แนะนำว่าให้ไปหาที่ที่ทำให้เราได้เจอกระบวนการแบบนี้ แล้วมีโอกาสได้เจอนักจิตนะคะ เคสหลายเคสที่คุยกับเมย์เขาบอกว่าเขาไม่มีโอกาสได้เจอนักจิตเลย เจอคุณหมออย่างเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่นั้นอาจจะไม่มีนักจิตวิทยานะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีกระบวนการเรื่องนี้ อาจจะมีแค่รับยาแล้วก็กลับบ้านไป แต่ในประเทศไทยมีนะคะ ทุกคนสามารถไปลองหาข้อมูลเอาได้นะคะ ใครที่แบบว่าไปหาหมอรับยาแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเจอนักจิตเลย ลองนะ ลองค้นหาให้ตัวเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับนักจิตวิทยานะคะ คุณหมอบางสถานที่นะคะ บางที่เนาะ เมย์ไม่รู้ว่าที่ไหนเขามีการบริการเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่เจอเนี่ยเขาก็โชคดีที่คุณหมอเขามีเวลาที่จะพูดคุยกับเราขนาดนั้น แต่ว่า บางที่เขาไม่ได้มีเวลาพูดคุยกับเราขนาดนั้น แล้วก็คนไข้ก็เลยไม่เข้าใจว่าโอเค นี่การรักษาซึมเศร้าแค่นี้ใช่ไหม จบแล้ว จบแล้ว จบเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ พยายามพาตัวเอง ไปค้นหานะคะ ดูให้เราได้มีโอกาส ได้เจอแล้วก็พูดคุยกับนักจิตนะคะ นักจิตวิทยา ที่เขามีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือเราด้วยการ เข้าไปเปิดประตูข้างในจิตใจของเรามาเคลียร์ปัญหาแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการพูดคุย ซึ่งการพูดคุยหรือการพบนักจิตวิทยาค่ะทุกคน มันไม่ได้ครั้งเดียวแล้วจบ บางเคสเนี่ยก็คือสัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ1ชั่วโมง หรือบางเคสก็ถี่กว่านั้น หรือบางคนโอเค พบนักจิตวิทยาไม่ได้ละ อาจจะต้องไปเจอนักจิตบำบัดที่ลึกกว่านั้นนะ ทำการบำบัดร่วมด้วยกับการรักษาจากคุณหมอแล้วก็รับยาจากคุณหมอนะคะ ดังนั้นใครที่ไปรักษาโรคซึมเศร้าแล้วไม่เคยเจอกระบวนการแบบนี้เลย แนะนำว่าอย่าเพิ่งล้มเลิกการรักษาตัวเอง แล้วก็พาตัวเองไปเจอกับกระบวนการเหล่านี้ให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพบนักจิตวิทยา หรือพบกับนักจิตบำบัด ซึ่งนักจิตวิทยาหลายคนเนี่ยก็สามารถทำจิตบำบัดให้เราได้นะคะ ก็จะครบองค์รวมเลย ลองเสิร์ชหาข้อมูลได้นะคะ ว่ามีโรงพยาบาลไหนที่เขาสามารถให้บริการได้ครบถ้วนแบบนี้ เพราะว่าบางคนไปหาหมอรับยาแล้วไม่หาย เมย์ไม่แนะนำให้หยุดรักษา แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เจอกระบวนการเหล่านี้นะคะ เราเลยไม่สามารถรักษาจิตใจของเราหรือว่าเยียวยา จิตใจของเราได้ลึกซึ้งมากพอ เพราะบางครั้งเราต้องการเวลาที่จะพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง เราจะไปคุยกับเพื่อน เพื่อนเราก็ไม่ได้เข้าใจ ไม่ได้มีกระบวนการในการทำความเข้าใจคนไข้หรือว่าอาการของโรคเราขนาดนั้น แต่นักจิตวิทยาโดยเฉพาะนักจิตวิทยาคลินิกนะคะ เขาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชมาโดยตรง ดังนั้นเขามีความรู้มากพอ แล้วก็มีกระบวนการในการพูดคุย ที่ดีพอที่สามารถพูดคุยแล้วก็เข้าใจเรื่องราวของเราได้ โดยเฉพาะเรื่องอาการแล้วก็โรคที่เราเนี่ยเป็นอยู่นะ ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจตัวโรค แล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้มากขึ้น ดังนั้นการรักษาในเรื่องของจิตใจมันต้องใช้เวลานะคะ ก็ อย่างที่บอกไปหลายคนก็ทราบว่าด้วยยาอย่างเดียว บางคนอาจจะหายนะ แต่ว่าบางคน อาจจะไม่หาย แล้วก็พอไม่หายเราก็เลิกกินยาไปเลย แล้วก็ไม่รักษาไม่ค้นหาวิธีใดๆแล้วนะคะ การไปเสิร์ชหา Google ทำวิธีต่างๆนะคะ ตาม Google มันก็อาจจะดีขึ้นค่ะประมาณหนึ่ง แต่ว่า เราทุกคน มีประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป โจทย์ของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป ดังนั้นการที่เราดูข้อมูลคร่าวๆมันช่วยประมาณหนึ่งมันเป็นวิธีที่ถูกต้องที่ช่วยเราประมาณหนึ่งแต่ถ้าเราจะแก้ไขจริงๆมันต้องเดินทางเข้าไปข้างในจิตใจซึ่งอันนี้เราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นนักจิตวิทยาคลินิกนะคะที่เขาแบบเรียนมาโดยตรงเลยที่จะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่าศึกษาปัญหาของแต่ละบุคคลไปซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้เวลาสำหรับการพูดคุยกันนะคะใครที่ยังไม่เจอกระบวนการแบบนี้อย่าเพิ่งหยุดรักษาแล้วก็พาตัวเองไปให้เจอกับกระบวนการเหล่านี้ให้ได้นะคะ ก็เข้าใจว่าบางสถานพยาบาล ก็อาจจะต้อง มีค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ก็เมย์ก็อยากให้เป็นเป้าหมายหนึ่งของคนที่อยากจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขสามารถทำความฝันทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จได้อยากให้มันเป็นเป้าหมายหนึ่ง ของเรา ลองคิดว่าเราเป็นเหมือนจอมยุทธที่กำลังมองหาแบบเคล็ดลับวิชาเราจะต้องเดินทางออกตามหาเหมือนกันให้เราได้ไปหาคุณหมอ ที่เขาพร้อมแล้วก็มีเวลาที่จะพูดคุยกับเราหรือมองไปหาสถานที่สถานพยาบาลที่เขาพร้อมที่จะส่งเราไปเข้าสู่กระบวนการต่างๆตั้งแต่เจอคุณหมอรับยาจากคุณหมอได้รับคำแนะนำจากคุณหมอได้เจอนักจิตมี section ของการพูดคุยตั้งแต่30นาทีถึง1ชั่วโมงขึ้นไป หรือมีโอกาสได้พบนักจิตบำบัดถ้าเราได้ทำกระบวนการทั้งหมดแบบครอบคลุมแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะ ดีขึ้นได้ เราสามารถกลับมาใช้ชีวิต ประจำวันของเราได้ดีขึ้นได้ทำเป้าหมายทำความฝันของเราที่เราตั้งใจ ได้นะคะเมย์เลยบอกว่า อาการที่มันเป็นโรคทางจิตใจหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับทางกายของเราตรงนี้ หรือทางจิตใจของเราตรงนี้เป็นสิ่งที่เรา แก้ไขไว้ก็ดีค่ะพยายามรักษามันไว้เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราปล่อยมันไว้เลยละเลยมันไปหรือไม่สนใจอะไรแล้วก็ไปทำเป้าหมาย มันก็จะเป็นตัวที่ฉุดรั้งให้เราเดินไปได้ยากแต่ละก้าวของเรามันก็จะหนักมากๆค่ะ แล้วก็อีกข้อนึงนะคะที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็เมย์มักจะบอก คนที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันบ่อยๆเลยนะคะว่าการ รักษาทางจิตใจเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เราจะไปหาใครหรือพูดคุยกับใคร ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ บางครั้งคุณหมออาจจะพูดดีมากๆเลยนะคะแต่ว่า หน้าคุณหมอเนี่ยไปคล้ายกับคนที่เราไม่ชอบหรือเสียงของคุณหมอ คำพูดของคุณหมอมันคล้ายกับคนที่เราไม่ชอบ มีโอกาสนะคะที่การรักษาเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จ มุมมองที่เรามีต่อเขานะคะ ก็มีส่วน ด้วยเหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องดูว่าไม่ใช่ว่าเราไปที่ไหนแล้วเรามีโอกาสไปได้ที่เดียวแล้วมันต้องที่นั่นแล้วถ้าที่นั่นไม่ใช่แล้วเราก็เลยหมดหวังแล้วเพราะที่นี่คือโอ้โหดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่นะคะเราสามารถหาสถานพยาบาลที่ใช่ คุณหมอที่เราคุยแล้วเรารู้สึกโอเคคนนี้แหละคลิกกับเรานะคะ หน้าตาหลายๆอย่างเนี่ยก็สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราจะทำให้เราสามารถที่จะ connect กันได้ไหมคือถ้าระหว่างคุณหมอกับคนไข้ไม่ connect กันมันไม่ได้เป็นการรักษาอาการทางกายอย่างเดียวอะค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องของจิตใจดังนั้นจิตใจของเรามันก็จะมีทั้งใจมีทั้งความคิดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเราเจอกันครั้งแรกแล้ว ทุกอย่างมันไม่ดีและมันไม่ connect กันการรักษามันก็จะเป็นไปได้ยากเหมือนกันดังนั้น อย่าฝืนให้รีบเปลี่ยนนะคะคุณหมออาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะแล้วก็ตัวเราก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันที่รู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกแบบ ไม่สบายใจที่จะคุยกับคุณหมอท่านนี้หรือว่านักจิตวิทยาท่านนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยน ไปลองหาที่อื่นๆดูนะคะที่จะสามารถทำให้เราแบบ คอนเนคกันได้เพื่ออะไรเพื่อให้การรักษาของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้ามันติดมาตรงที่แบบไม่ชอบเสียงเขาเลย เนี่ยเหมือนเราไม่เคยรู้จักกันบางคนเปิดคลิปมาแล้วอะไม่ชอบเมย์แต่ไม่ต้องรู้นะว่าเมย์เป็นคนนิสัยยังไงหรือเป็นคนยังไงหรือใช้ชีวิตยังไงก็คือไม่ชอบคนคนนี้แล้วไม่ชอบเวลาที่เขาพูดเสียงแบบเนี้ยแค่เนี้ย คุณกับเมย์ก็ไม่สามารถ connect กันได้แล้วนึกออกไหมคะคุณก็จะต้องไม่ดูละคลิปของผู้หญิงคนนี้รำคาญใช่ไหมคะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแต่ว่าการที่เราจะไปหาคุณหมออะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรามีเป้าหมายว่าเราอยากรักษาให้ตัวเองเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นนะคะเป็นเรื่องของจิตใจด้วยงั้นเราก็ต้องค้นหาคนที่เราสามารถ connect กันได้นะคะคือทุกอย่างองค์รวมเลยนะคะเรารู้สึกโอเคกับคุณหมอท่านนี้มากๆกับนักจิตท่านนี้มากๆมันก็จะทำให้การรักษาเนี่ยไปต่อได้แล้วเราก็จะรู้สึก มีความสุขตลอดระยะทางของการรักษาด้วยนะคะก็ อันนี้เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนอาจจะไม่ต้องขจัดมันออกไปซะตรงนี้ให้มันหายเลยซะเดี๋ยวนี้ แต่อยากให้ทุกคนค่อยๆประคองมันแล้วก็รักษามันไปตลอดระยะเส้นทางที่เราจะ ไปทำความฝันทำเป้าหมายของเราอย่าทิ้งมันนะคะอย่าทิ้งมันไว้ข้างหลังหรือว่าปล่อยให้มันหยั่งรากลึกลงไปข้างในจิตใจของเราจนมันรักษายากพอถึงวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราไม่เคยรักษามันมาเลยอะ ต่อให้เราประสบความสำเร็จมากขนาดไหนมีเงินทองมากมายขนาดไหน เราก็จะไม่มีความสุขหรือว่ารับรู้ถึงความสำเร็จนั้นของเราได้อยู่ดีเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะฝากเอาไว้ให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอะไรที่ขัดขวางในเส้นทางการเดินทางของเราบ้างนะคะแล้วก็ใครที่ป่วยจริงๆแล้วก็หยุดรักษาลองกลับไปค้นหาดูนะคะไม่อาจจะไม่สามารถแนะนำได้นะคะว่าเป็นสถานพยาบาลไหนที่ไหนแบบไหนแต่ทุกคนลองไปหาข้อมูลดูนะคะเพราะว่า มี คนที่เขามีประสบการณ์ที่เขามีชื่อเสียงเนาะเหมือนเหล่าดาราอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีโอกาสได้เจอสถานพยาบาลที่เขาโอเคได้มากกว่าทุกคนต้องลองไปหาข้อมูลแต่เชื่อว่าในประเทศไทยของเรามีสถานที่ สถานพยาบาลมีคุณหมอมีนักจิตวิทยามีนักจิตบำบัดหลายๆคนเลยที่กำลังรอให้ความช่วยเหลือเราอยู่ด้วยความจริงใจ จากใจของเรานะคะ ไม่มีโอกาสได้ ไปศึกษาด้านจิตวิทยาคลินิกนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆในคลาสหลายคนไม่มีโอกาสได้เห็น mindset ของพวกเขา สิ่งหนึ่งเลยที่พวกเขามาเรียนค่ะคืออยากจะช่วยเหลือผู้คน ดังนั้นพอ นักจิตวิทยาคือคนที่เรียนจิตวิทยาคลินิกนะคะก็ต้องจบออกมาเป็นนักจิตวิทยาเนาะ หลายๆคนก็ได้ไปทำงานทางด้านสายอาชีพนี้ในเมื่อเขามีความคิดความตั้งใจและว่าเขาอยากจะช่วยเหลือคนอื่นอันนี้เป็นแนวคิดเป็น mindset เป็นความตั้งใจของเขาที่ดีมากๆเลยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยหากลุ่มคนเหล่านี้ให้เจอนะคะเพราะแน่นอนว่าเขายินดีที่จะช่วยทุกคนแน่นอนนะคะมันมีหลายๆปัจจัยค่ะทุกคนในเรื่องของการรักษาทางด้านจิตใจเนาะ เราก็ไปหาคนที่เรารู้สึกว่าคลิกเราอยากคุยกับคนนี้ เราอยากให้คนนี้ รักษาเรา มันไม่จำเป็นว่าไปที่หนึ่ง สมมุติว่าเราไปโรงพยาบาลหนึ่งที่แล้วที่เนี่ยคือโอเคละ แล้วมันดีที่สุดแล้วเราพอเจอไม่ดี เหมือนเมย์เคยเจอเคสหนึ่งที่คุยกันนะคะ เขาบอกว่าเขาก็ไปหาหมอแล้วนะ แต่ก็ไม่หาย เมย์ก็เลยถามว่ามีโอกาสได้เจอนักจิตวิทยาหรือยัง เขาบอกก็ไปหาจิตแพทย์แล้วนะ ไปหาจิตแพทย์เลย นั่นหมายความว่าความเข้าใจของเขาคือจิตแพทย์คนนั้นเนี่ยคือทุกอย่างละ ไปหาคนคนนั้นคนเดียวที่เขารับตำแหน่งเป็นจิตแพทย์แล้ว ก็คือเป็นองค์รวมแล้ว นะ แล้วก็ไม่หาย มันก็ต้องจบแค่นี้แล้วไหม มันคงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว จริงๆไม่ใช่นะคะ ยังมีนักจิตวิทยา นักจิตบำบัดที่คอย จะ รอให้ทุกคนไปหา แล้วเขาก็พร้อมมากๆที่จะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือ แต่เมย์จะบอกนิดนึงว่า กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ นักจิตวิทยา นักจิตบำบัดเขามีข้อจำกัดมากๆ ข้อจำกัดคือเขาไม่สามารถออกมาเป่าร้องโฆษณา present ในวิชาชีพของเขาได้นะคะ มันเป็นข้อจำกัดนะคะของการโฆษณาที่เขาไม่สามารถออกมาแบบเป่าประกาศว่าฉันทำแบบนั้นแบบนี้ได้นะ มันเป็นข้อจำกัดที่เขาไม่สามารถออกมาทำได้ ดังนั้นการที่เราจะไปเจอเขา ได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่เขามีการดูแลที่เป็นกระบวนการเหล่านี้ เจอหมอเจอนักจิต เจอนักจิตบำบัด หรือเจอนักจิตวิทยาคลินิกที่เขามีความสามารถทางด้านจิตบำบัด ก็จบเลย เราต้องไปเจอโรงพยาบาลที่เขามีกระบวนการนี้สำหรับคนที่กินยาอย่างเดียวแล้วไม่หายนะคะ คนเหล่านี้ก็จะอยู่ตามสถาน ที่พยาบาลต่างๆ หรือว่าคลินิกที่รักษาดูแลจิตใจต่างๆนะคะ เพราะว่าพออยู่ในรูปแบบคลินิกเนี่ยเขาสามารถที่จะบอก กระบวนการการรักษาของเขาได้ประมาณหนึ่งทุกคนก็สามารถหาข้อมูลได้ สามารถไปได้นะคะ ในประเทศไทยถ้าหามาทั้งหมดแล้วไม่มีจริงๆ ต่างประเทศก็ยังมีสถานที่ที่สามารถช่วยเหลือบำบัด โอเค แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์หลายๆอย่าง แต่ที่เมย์บอกไปว่าเมย์อยากให้การรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเอง โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยากให้มันเป็นเป้าหมายหนึ่งเลยว่าฉันจะรักษา ไปตรงไหน ก็ได้ที่ไปค้นหาเหมือนเราหา อย่างที่บอกว่าเหมือนหาคัมภีร์เหมือนหาอาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์เพื่อที่จะมาฝึกวิชาให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นจอมยุทธแล้วก็แบบต้องตามหา นะคะ คนที่ใช่ที่เรารู้สึกว่าโอเคคลิกเราคอนเนคกันได้เราอยากรักษาไปอย่างต่อเนื่อง อยากให้เจอแล้วก็ลองค้นหาดูค่ะนะลองค้นหาดูเพราะเมย์ก็ไม่สามารถที่จะ ให้คำแนะนำหมายถึงว่า แนะนำได้จริงๆว่ามันจะเป็นที่ไหนยังไงอะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะคลิกในสถานที่ในบุคคลที่แบบแตกต่างกันออกไปเมย์เลยอยากให้ทุกคนแบบพยายามเพื่อตัวเองอีกนิดนึงไปหาสถานที่ที่เราสามารถแบบรักษาได้อย่างต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องสำคัญมากในกระบวนการของการทำความฝันของเราให้เป็นจริง หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการไปสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จ เรื่องนี้อยากจะให้ไปเคลียร์ มากๆเลยนะคะ โอเค เมย์คิดว่า เมย์น่าจะพูดออกมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว ทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ ใครเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนคลิปนี้ ต้องพอแค่นี้กันแล้ว <laughs> ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ